โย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 สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่กับ Minecraft จุดสึเอเซนไค part ที่หกนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง part ที่หกแล้ว ก็เริ่มจะไม่มีคอนเทนต์แล้วนะครับผมเหลือแค่ไม่กี่อย่างที่เราต้องสะสมนะครับ ตอนนี้ก็นะครับเราก็ได้มีสามหน่อตรงนี้ครับสตีเวนสัน skin นะไอเจ้าสารเจ้าเนี่ยโอเคครับผมก็ ผมก็ทำการมาเล่นตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่อย่างนะผมก็จะเอาไม่กี่อย่างนะครับตอนนี้เรามาเริ่มผสมกันดีกว่าหนึ่งสามขวาซ้ายซ้ายดีกลางแล้วกันเออมีแต่อะไรไม่รู้เหรอโอ้ย โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ไม่ได้เตรียมนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสามมาเลยเหรอบับบอโอเคครับช่างเถอะโอเคไม่มีของโอเคผมก็มีคนถามว่ามีของอะไรต่างๆในชุดสึกเซนบ้างซึ่งมันก็จะมีนี่ครับผมนำไปแล้วมีพวกมีมีดนะครับมีหอกมี อะไรนะมีนาจินาตะแล้วมีมีวะมีแบ็กซอสมีโอคุสึนะครับโอคุสึซอสเนี่ยมีซอสมีใหม่ๆแล้วก็มีโอจิและมี เอ่อเรมซิ่งนะครับผมเป็นดาบไฟมีนโยมีดาบ อันนี้ของโทจิมาเลยครับผมอันนี้ยกเว้นดาบดาบ Sword of the Extermination นะครับผมอันนี้เป็นของดาบของมหาโลกานะครับผมซึ่งเนี่ยของนี่ครับผม อันนี้ก็คือของที่มีนะครับผมใน mod ของจูสึไคเซ็นนะครับผมซึ่งชุดเกราะเนี่ยมันมีชุดเกราะมีของโคโจมีนู่นนั่นนะผมเนี่ยแต่ตอนนี้คือของผมเนี่ยน่าจะ top tier สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าของเนี่ยป้องกันนี่คือเยอะมากๆนะครับปกติเกราะผมแดงนะโอเคคราวนี้นะครับผมผมก็สุ่มเจอไอ้เจ้าอะไรเดี๋ยวหมัดเปล่าเลยหมัดเปล่าเลยเออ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 อืมกระบองเลยก็นะครับผมนี่ครับผมนี่คือ Master Domain นะครับผมคือเมื่อเราใช้นะครับผม ก็จะทำการปลดล็อกทุกอย่างแล้วไอ้ย่อครบทุกอย่างแล้วนะครับผมที่เหลือก็คือการใช้พลังเนาะแต่ละอย่างคือยังแบบใช้พลังไม่ครบเลยนะฮะหก part นี่คือใช้แค่ อ่าห้าห้าห้าคนเนาะตอนนี้จะมันจะเป็นคนที่หกนะฮะตอนนี้ ซึ่งผมว่า quest เนี่ยเจ้าไม่ <laughs> บิดเอาไม่มีคือผมว่าน่าจะ bug นะครับตอนนี้อย่างอื่นก็คือน่าจะได้นะครับผมอันนี้คือสู้กับซูกุนานะครับแต่ว่ามีสู้กับดาโกแล้วก็โอโคสึนะตอนนี้เหลือแค่สองตัวเต็งๆนะฮะส่วนผมคิดว่าของซูกุนะเนี่ยเอาไว้ตอนที่เราพาต่อไปดีกว่าเนาะจะได้ว่ามานั่งสู้เต็มๆมันๆนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาการใช้พลังใหม่นะครับผมใครดีกว่าอืมจะเป็นผู้ช่วยคุณใส่กับใครดีกว่าอันนี้เดี๋ยวระเบิดละระเบิดไปหูอย่างแรงอ่ะโคตรกว้างครับกว้างมาก ทีนี้น่าจะกลางอาณาเขตได้มั้งครับผมน่าจะใช่ตอนนี้คือนี่ผมเป็น super domain ซึ่งมันจะกว้างกว่าเดิมนะฮะ กว้างกว่าเดิมจริงนะ อ่ะดีครับพี่โอ้โห มาจะจอเลยเอเอเอ อะไร อะไรอะไรตะขาบไปแท้ โอ้ว้าวนี่มันฮานามิโอ้ฮานามิ ลองเพื่อนไม่ดีกว่าฮานามิอือฮึฮึสู้สู้สู้ สู้สู้ฮึสู้เฮ้ยโอ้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  ทำอะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไรอะทำอะไรอะ ระเบิดไปซะอืมโคตรแรงแบบ โอ้ย Black Flash เหรอเฮ้ยไม่สู้ไม่สนไม่สนใจไม่สนใจเออ โอ้ดาบของนี่โทจินี่แรงจริงเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหสู้สู้สู้ไม่ได้อืมโอเคเรียบร้อยฮะเฮ้ยเอาล่ะเราเริ่มเปลี่ยนดีกว่าผมผมจะเลือกดีกว่าอืมอินุมากิไปแล้วนะฮานามิไม่อยากเลือกฮานามิเลยอะ มากิซันอินไหมคาซุมิมิ มาฮิโตะโอคุสึโชโตะโชโซโจโกะ สุกุโมะอืมเลือกเลยดีกว่าอ่าผมอยากจะเลือกสิ่งที่ผมแบบไม่เลือกนะโอเค ผมจะเลือกเอ่อ โชโซกันนี่เลยเป็นผู้ใช้พลังเลือดอ่าผู้ใช้เป็นเป็นเด็กคำสาปนะครับนี่ไงเขาเรียกว่าเป็นพี่น้องกับอ่ายูจิน่าน่าจะใช่เรื่องนะผมจำไม่ได้ตอนนี้คือผมเป็นผู้ใช้คำสาปนะครับเลยใช้เลือด มีการอาเขตไหม ไม่แน่ใจตอนนี้คือพลังของผมน่าจะค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะ หมัดเปล่าเลยหู้รุนแรง มีคนถามว่าเออพี่ครับเล่นพลังงานยังไงคือกดซัดค้างไว้ผมพลังงานนะผมซึ่งกดค้างไว้มันก็ทำการอ่า เบ่งพลังคำสาปมาแล้วก็ต่อยซึ่ง โอกาสที่จะออก Black Flash นี่ก็คือน้อยนะครับแต่มันต้องแบบตีหมู่เนาะอันนี้ก็ตีปกติไม่มีอะไร โชโซนี่ก็ปกตินะตีรัว เออก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเพิ่มเลยไอพอเปิดพอเปิด master master domain นี่คือมันก็ไม่น่าจะ เอ่ออะไรขนาดว่าก็คือก็คือใช้ไม่ได้ครับใช้ได้อยู่เอาใช้ได้ดีกว่าแต่เครื่องคำสาปเนี่ยจะใช้ไม่ได้อืมก็เหมือนกันเป็นคันคัน cancel เนาะ โอเคมาพลังได้ดีกว่า อ่าสลิงเอ็กโซสลิมอะไรมันคืออะไรครับอะไร โอ้โอ้ คือปล่อยเลือดออกไปเหรอสุดยอดปล่อยเลือดอืมอืมเอา ก็จริงดีว่ะ ฮะ ซึ่งอะไร What the hell อะไร อะไรทำเสียงอะไรน่ากลัวคือปล่อยกงจักรเลือดไปครับผมนี่คือแบบว่าโอ้ เอ้าทำอะไรอ่ะอันนี้คอน convergence นะผมมันคือเลือด convergence วะ ตัวเลือดเหรอ โอ้ ก็คือเอาเลือดออกมาเป็นวงกลมอย่างนี้ อย่างนี้เองโอเคโอ้ตอนนี้จะปล่อยพลังได้เยอะขึ้นนะฮะ ปล่อยพลังเลือดอืมเย็ดเคโคตรเจ๋งต้องลองสักตัวตอนนี้ดีกว่านี่เกรดสามเนี่ยลองเลย พลังเลือดอุ้ยเชี่ยโคตรแรงเอ้ยนี่เยอะดีเอาละพลังโคตรจากเลือดอุ้ยโดนหมู่โคตรตายหมู่เลย ฮายา อะไรอะ สู้รายการไม่รู้แต่ลัดช็อตละกันโอ้ยสุดยอดแรงมากๆเลย โอเคต่อไปคืออะไรอะ เอ่อพลิง เพอเพอร์วิบัตเพอร์วิบัตอะเพอร์ริงบัตอะไรอุ้ย นี่ทรายเลือดอ่ะเย็ดเคอย่างแรงเลย ช่วยโจโซนี่เขาทำจะโกงนะมาเลยเฮ้ยลองดิ เฮ้ยสวัสดีครับผมลุง โอ้ย มันจะจอยเลยโอ้โห โอเคครับผมรอบนี้ผมว่าจะต้องไปหาโอคุสุยุตะนะครับเพื่อทำการสู้เขาให้มันจบๆกันไปนะครับแบบใช่ว่าจบๆกันไป นั่นใครอะไรฮะไอตัวประกอบเอาเฮ้ย เฮ้ยตัวประกอบว่ะเฮ้ย ไอ้ knockback เออ back flash ไปอะไรอะไรตี โจโซแค่เนี่ยเออแค่พิเศษต่อยรัวก็แบบรางวัลมหาศาลแล้วอะไรนะ โอ้ ไม่สู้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 เราจะไปหามาหา คนต้องการอันนั้นนุ่มมากี่ใช่ไหมโอเค <laughs> ไม่เอาตัวอื่นดิเอาเอาโอคุสุยุตะดิไอพวกตระกูลเซนไอ อะไรใครใครเฮ้ย <laughs> ยุ่งดิ โอ้ยมีตัว โอ้ยนั่นอะไรโอ้อินุมากิเฮ้ยนึกว่าอะไรผมว่า ปกติผมโอคุสุยุตะคือแทบไม่เจอครับโอกาส spawn คือค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะเท่าที่เห็นนะนั่นอะไรแคมอะไรเอ้ยเมกุมิเมกุมิ แมนบอเอ้ยมันโจโกะสวัสดีครับพี่โจโกะเจอเลือดยังไงโหยซีดเลย เออเออ ฮะ อะไรอะไรปล่อยที่ซ้ายหึ แล้วก็เออมีแค่นี้เหรอพังแค่นี้เหรอ เดี๋ยวพลังน้อยไปเปล่า โอ้ โอเคมีซุปเปอร์โนวาโอ้ยอือหือ ซูเปอร์ซูเปอร์โนวาโอ้ ก็คือเอาพลังเอามาใช้แค่ทำไมโจโซดูกระจอกจังเลยอ่ะ เออโอ้ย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  โอ้ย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  ทำอะไร ทำอะไร ไม่เห็นจะเท่ ไอโจโซเออต่อยเลือดเออ โอ้ต้องแบบใช้พลังนี้จริงเหรอ อีโอ้ยเชี่ยโอ้ยอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ย้อนกลับอืมหิวเลย โอเคเต็มเต็มแล้วอะไรอะไรหึ หึ เออเออโอ้ย ไอ้บ้าโอ้ยโอ้ยเชี่ยอย่าแหลกโอ้แหลก ถ้าไม่แหลกนะถ้าไม่ติดว่าแหลกนะ โอ้ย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 แหลกจริงเลยโอ้ย โอ้ยมันเก่งจังเลยโจโซเนี่ยไอ้โอ้ยตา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 ยใส่ย้อนกลับตรงนี้ครับโอ้โห เดี๋ยว อย่าเห็นนะว่าอือหือ แหลกเฉยๆนะ เออเอ้ย โอ้แหลกเฉยๆนะแหลกเฉยๆนะเดี๋ยว เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกเฉยๆนะ แหลกอะแหลกอืม มาดิครับมาดิ โอ้ยกลางหน้าเคเลย นี่เซเปิลทูโดเมนอืมสู้สู้เหรอสู้เหรอฮึ กลางกลางอะไรเหตุสู้เหรอ โอ้ เลือดอืมอืมเป็นไงกลับมาเขตเดิมแล้วเออเป็นไงเออเออเออทำไมผมสู้กับโจโกะมันยากกว่าเดิมวะมันควรจะผมจะควรจะโหดขึ้นไม่ใช่เหรออะไรเนี่ยโอ้โห ไอ้ลูกพลังสายเวทดิโหแทบแบบไม่ช่วยเลย สรุปเราเก่งขึ้นจริงไหมเนี่ยคือแบบก็เก่งแหละแต่แบบพอไปโจโซแบบอืมจะอีกแบบนึงเลยเอ้ยโอ้ผมว่าอินุมากิเก่งกว่าเยอะเลยนะครับ มันกระจอกเงี้ยแล้วผมจะสู้โอคุสุยุตะได้ปะเนี่ยต่อให้มีดาบทุกจีก็ตามเถอะบ้ามาก เอาละเอาละโอเคผมคิดว่ามันจะต้องแบบถือว่า part นี้เอามันแบบว่าเคลียร์ตัวที่ไม่เคยเล่นดีกว่าเนาะโอเคครับผมมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนตัวดีกว่าโอเคครับผมต่อไปผมจะลองเลือกตัวที่แบบเป็นสายกายภาพล้วนๆนะครับผมก็คือมากินะครับผมจากตระกูลเซนอิน น่าจะเห็นคำสาปเพราะว่าเรามีซิกไอครับผมเรามีซิกไอเนาะเอ้ยมัน <laughs> เมกุมิไอหมาดำหมาดำโอเคผมเราจะใช้กระบอง สุดไฟฟ้านะครับผมมาโอเคพลังสามารถมี jump attack อู้ jump attack มี run attack run attack เออจะอืมโอ้โอ้โห โอ้โหโอ้โห เชี่ยโคตรรุนแรง โนน นี่คือพลังของสายกายภาพล้วนๆนะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็ เกาะนี่คือเหมือนมันจะเพิ่มเยอะเนาะเออเจ๋งดีดีอันนี้ใครไม่รู้โอ้ยเอ้ยร่างก๊อปปี้ attack เลย attack เลย attack เลย เหมือนว่าการโอ้ what เฮ้ย damage เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆเดี๋ยวตามหาก่อนไหนหาว่าไปกัน โอเคตีอ๋อ what the fuck เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมากี่โกโกอะไรเลย ไม่น่าใช่มั้งไม่น่าใช่มั้ง คีโมอ่ะ เอ้ย เอ้ยมีตัวหรอ อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว what มากี่ โอ พี อะไรเลยเหรอเออฟาดเลยบ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องรอตอนคืนรอบหนึ่งตอนนี้มันคันวิ่งไวเลยโอ้ยไหน อะไรมากิโอ้โหมากิไฟเดียวตายมาเลยเหรอโอ้ยี่สิบสี่เมตรโอ้โหตอนนี้ อืมฮึฮึฮึ ฮึโอ้โห โอ้แม่งแรงมากมีกระบอยด้วยท่านใครโอ้โอเคลองฟาดด้วยผมลองฟาด เดี๋ยวใคร เฮ้ย เอ้ยขนาดเฮ้ยขนาดแบบพิเศษเหรอเฮ้ยพิเศษด้วยว่ะเอ้ยนี่มันตัวแบบไม่เคยเจอมาก่อนเจอเจออุ้ยเชี่ยโคตรเก่งว่ะนายโคตรเก่ง <laughs> เอออันนี้เป็นตัวที่ว่ามันสู้กับยูจิด้วยว่ะที่ว่ายูจินิ้วขาดอะไรเงี้ยเออแล้วโดนสุกุนาช่วยอะ <laughs> ตอนแรกๆมันเนี่ยโอ้ ผมลองลองทดสอบ damage นะลองตีหนึ่งครั้งโอ้ what the fuck ครั้งนี้ตายเลย คิโมะลองผมต้องไปหาตัวเก่งๆสู้ไม่ได้มากี่จะโกงไปแล้ว <laughs> มากี่โกงจริง damage แบบโอ้ยรู้เลย โอ้ดูผมวิ่งแล้วมันดีดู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  อันนี้เลือดเยอะเลยร้อยสี่สิบ ฟาดเจ็ดสิบเจ็ด โอ้เล่นพลังคำสาปด้วยความแรง เร่งเร่งเข้าไปอะไรนี่เนี่ย เออคันนี้เหรอ ตีรู้อ่ะว้าวเยี่ยมันโคตรโกงเลย คือแบบเพิ่มพลังกายภาพแบบแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไออินุมากิว่ะลองสู้ไหมอินุมากิ อินุมากิ jump attack ตุ้ม โอ้มันโคตรโกงอ่ะจง เออ run attack อืมตีเลยตีเลยตีเลยโอ้โห มาตีรอบนึงก็ run attack เออ อุ้ยอุ้ยซิด อุ้ยเออเออเออโอ้โห เอ้ยไหนไหนเจ้าเอ่อ อันนี้โกอยู่เลือดต้องสองร้อยห้าสิบอืมได้อยู่ แอทเลย เอ้ย แอทเลยเออเออฮะคิสุคิสุกับเออมาเกียร์เฮ้ยตีรัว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 โอ้ จำแท็กเอ้ยจุบจำแท็กชุบชุบ เฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ย กันดิกันมันไหนกันนะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 ตีรัวตีรัวตีรัวโอ้โอ้ยแบ็คแฟตไปไงแบ็คแฟตเออ นี่นี่นี่กันได้โอ้เป็นไงโอ้โหเฮ้ยก็ตีเข้าอยู่นะว่ะดูดิตีเข้าอยู่โอ้อะไร อะไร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 โอ้โห โอ้ดูดิหลบรองเท้าหลบกางเกงด้วยดูดิกางเกงเอ้ยพอนี่ว่าแต่มัน แอบไม่ดับแต่กล้ามเนื้อดู เฮ้ยมันดับหนึ่งดูดิมากี่สู้ได้เปล่ามากี่สู้ได้ดิฟาดเอา ใครตายเหรอ ใครตายเหรอ เอ้ยพวกตระกูล นาบิเอ้ย ต้องลาช็อตลาช็อตอืม ลาช็อตอืมเดี๋ยว ตีรัว ตีรัวโอ้โอ้ โอ้ จำไม่แท็กเอ้ยจะเออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะเป็นคนที่อะไรโอ้โห ลาแท็กเอ้ย เอ้ย ตีเลยตีเลยตระกูลเซนอินตีเลยตีพวกเดียวกันเลยลานตระกูลเซนอินลานแท็ก โอ้ย เอ้ย ไหนเอ้ยตระกูลเซนอินอะไรโอ้ย ขาวโจ้ยอืมอะไรไม่รู้กระจอกอืม นี่กันได้กันได้กันได้กระจอกจริงกระจอกจริงเดิมตัวมากี่ไหม ตัวมากี่รูปคมไงรูปคมอืมอืมกันได้กันได้กันได้โอ้โหเป็นไงโอ้โหอะไรอะไรทำอะไรฮะ มาอีลูกมากี่ลูกคมเลยโอ้โหแค่นี้จอมันไม่เจอยูตาเลยนะเอาล่ะผมไปลองสู้กับโอซุโอคุโซยูตานะระหว่างรุ่นพี่มากี่กับ <laughs> ยูตาเนาะ เออขยันเชียว เฮ้ยยูตาผมสิยูตา เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เออมึงเองเหรอ มึงนี่เองมึงนี่เองใช้พลังอะไร โอ้ยูจิโอ้ยยูจิโอ้ย โอ้ยเราต้องจัดการใครนะอะไรอย่าง นี่ไงเจ้าดินนาโอยาเซนอินดอกเลยผมไม่ยอมดอกดอกเลย ตีรอบหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไลท์แท็กเฮ้ยเออเออโอ้ยโอ้ยไลท์แท็ก สู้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 กันได้กันได้เฮ้ยกันได้เป็นไงครับกระบอง อะไรทำอะไร ทำอะไรเออตีโลตีโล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 เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงไหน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 เออนี่กันได้เห็นไหมไม่ไหวแล้วดาโทจิกัน นี่เออเออ ทำอะไรทำอะไรดาโทจินี่ตีตีราชเออเป็นไง อาชิเมนขึ้นนะผมอ่าฉันสามารถทำได้แล้วโอ้ดิไอดิด้วยโอ้ โอ้โหโอ้โหอย่างแรง <laughs> โอเคนี่เหลือแค่น่าจะเหลือแค่ยูตะคนเดียวครับผมที่ผมต้องสู้นะ ยูตะโอ้ยยูตะ <laughs> ยูตะไหนยูตะ อะไรวะนะโอ้ยโอ้ยยูตะโอ้ย พี่มากี่มาแล้ว โคตรน่ากลัวแล้วดูแล้วดูลูกพี่มากี่แม่งแต่งตัวแช่เลย <laughs> มายูตะพี่มาแล้วเอาละยูตะกูหามานานละ เอาละไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมึงต้องเจอของดีให้หมดที่มีเดี๋ยวใช้ไม่ได้ยังไงวะ เอ้ยคือ power แค่สี่สิบเดี๋ยว เอาจริง เอาจริงดิโอ้คือตายแล้วใช่อ๋อใช้คำสาปได้ดีกว่าอ่าโอเคยูตะมาดิ นี่ลิกาจังเหรอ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 จะไปแบ็คแฟตไปไหนอืมโอ้ยอืมโดนคำสั่งเออโดนคำสาปอือเอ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 อสู้อ่ะยูตะเออยูตะอย่าใช้คำสั่งคำสั่งเอ้ยเอ้ยนี่นี่อืมอืมมันจะสู้จะสู้มากิได้ไงวะ สู้มากิได้ไงวะ ลิกาจังสวัสดีพี่อืมตีรัวอืมตีคำสาปลิกาจังเลย โอ้ยโดนเอ้ยอย่าโอ้ยน่ากลัวเลยลิกาจังเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกจับไปแท็กเออจะเฮ้ยอืม เฮ้ยนี่หลายแท็กเออ นี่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 เป็นไงเป็นไงโอ้ยเช็ดอ้าว อย่าอย่าอย่าอู้อู้โอเครอดแล้วจ้าเกือบตายไง หรือเกือบตายไงเกือบตายแล้วไงอืม ฮ่า ฮ่า โอเคครับผม Unstoppable Ability จากการเอาเอาคุณสุดยูตายแล้วครับผมโอเค โอ้ยเมื่อกี้เกือบแบบโดนแบบโอ้โดนพลังแห่งความรักไปอ่ะเออเกือบแล้วไงเกือบแล้วโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วดีนะว่าแบบมากี่แบบเป็นคนที่แบบวิ่งไวๆแล้วคือศักยภาพล้วนๆอ่ะเออยังโอเคอยู่ ไม่ได้โกงไม่ได้อย่างนั้นโอเคตอนนี้ เหลือ อ่าไอเนี่ยมันบั๊กอ่ะมันฆ่ามันไม่ตายอ่ะคือต้องใช้คำไม่รู้ว่ามันเงินแบบ <laughs> คือผมฆ่ามันไม่ขึ้น achievement นะไม่เข้าใจเหมือนกันครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเหลือแค่สองอย่างฮะเหลือแค่ดาโกกับอ่าสุกุนะครับผม ดาโกนี่ตัวแบบมังกรปะเออใช่ที่ผมเคยเจอบ่อยๆแล้วคือผมแบบสู้ไม่ได้อ่ะเออตอนนั้นคือกระจอกเลยอ่ะ เออ เอ้ย ดูดิเพื่อนนี่หน้านายเลยสวัสดีพี่ โอ้โอ้มันตีไม่ตายว่ะตาย อะไร <laughs> อะไรเออกูดิผมแม่งครับเคย power ผมเลยแค่สี่สิบอะ น่าจะว่าผมแบบว่าเออผมเป็นอะไรวะรุ่นพี่มากี่เนาะเลยว่าแบบมันเลยแบบไม่สามารถใช้พลังใส่เวทได้นะครับ โอเคโอเค ฮึบอืมฟันเนอโอเคครับผมนี่เหลือแค่สองอย่างเนาะต่อไปผมมาเริ่มตัวที่ไม่เคยใช้ดีกว่านะครับผมไป let's go อันนี้ลองเป็นตัวที่เราบักดีกว่าผมก็คือ แม่แม่นะครับโอเค น่าจะได้แล้ว ตีทำไมวะ ไม่เคยคนนะอ่ะอ่ะ Bird Strike มันคืออะไรคือ Bird Strike วะ Bird Strike โอ้ โอ้โอ้มีนกเนาะมันคือนกคืออะไรอ่ะผมไม่รู้ดิ นกนี่คือไม่ได้อ่ะ Bird Strike อืมมันเอาไว้สังเกตการณ์เหรอโอเค เรามีแค่มี skill อย่างเดียวคือ Bird Strike แล้ว Bird Strike ทำไม่ได้อะ ในเรื่องผมไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้จริงๆเลยเนี่ยเอออ๋อโอ้ what โอ้ก็คือเอานกที่อยู่บนฟ้า เนี่ยเหรอเอามาแบบ โอ้ คันเลยจอยเลยเฮ้ยสวัสดีครับเจ๊สวัสดีเลยเอาล่ะเจอของเนี้ยเยอะหน่อย Bird Strike โอ้โหแปดสิบห้า damage โอ้ยฟิตมาดิพี่ โอ้ Bird Strike โอ้โอ้มันต้องแบบ โอ้โอเคสู้ที่ไหนโอ้โห Bird Strike เออ โอ้ย อืม โอเคเจอการสู้ Bird Strike Bird Strike เออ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  Bird Strike เออเนี่ยครับผมฆ่าไปแล้วมันก็ไม่ได้ achievement นะโอ้อะไรวะคือมีแค่ skill เดียวก็คือ Bird Strike What the fuck คือมันเป็นนกว่าจิ้มตูดแบบตัวดิเดี๋ยวพี่ ลองจิ้มตูด โอ้ที่โซ่ผมอะพี่ผมแบบเรียบร้อยไป Bird Strike เออโหเจ็ดสิบห้า damage Bird Strike เออ อะไรพี่ Bird Strike เฮ้ยนกเมฆก็แรงนะ เออ Bird Strike Bird Strike เออเล่นคำสั่งคำสาปแบบเล่นคำสาปใครเล่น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  Bird Strike อืม Bird Strike เปิดพลัง True Domain ทำอะไรผม เบิร์ด Bird Strike อืมเออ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 เปิด Super Domain มันก็ก็ดีมั้งกับมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ คือตัวนี้ค่อนข้างจะกระจอกเลยโอเคตัวต่อไปตัวต่อไปผมไม่เคยเล่นมีมากี่แล้วกระสือแล้วโชโตโชโซได้แล้ว ซึคุโมะ ซึคุโมะลามาฮิโตะคาชิโมะโอเคตัวนี้ผมไม่รู้นะโอเคผมจะลองเลือกตัว อ่า ไอ้คือซึคุโมะวะ ฮัลโหลอ๋อสตาร์เลต อ๋อเนี่ยสามารถเล่นพลังกับสตาร์เลตได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถนะครับผมสตาร์เลตนะครับผมนั่นแหละฮะ <laughs> แค่นี้ คือมีพลังแค่นี้เหรอ พลังกระจอกกระ <laughs> พลังแค่นี้เหรอที่จะแบบว่า สู้กับคนอื่นได้ แล้วดูดาบดิคือจะพังก็แบบตอนนี้แบบ ไม่รู้พลังสตาร์เลตมันคือพลังอะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ผมอ่านถึงแค่แบบถึงแค่ภาคชิบุย่าอย่างเงี้ยแล้วผมก็ลืมหมดทุกอย่างครับ <laughs> แต่ก็อ่านตามก็ตามอยู่ครับแต่แต่เจออะไรบ้างครับแต่ เออเอาเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้อะไรอ่ะสตาร์เลตโอ้เป็นไงโอ้เป็นไงอะไรอะไรฮะอ๋อ เออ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  ตีเลยโอ้โหยืนตาย เออสตาร์เลตพลังอะไรวะไม่รู้เลยอันนี้อะไรเนี่ยไอ้ดำโอ้ยเดินเลยเฮ้ยดีใจเลย เออแต่แบบอืม ไม่รู้พลังคืออะไรไม่แน่ใจรู้สึกแบบเฉยๆมาก หาย โอ้ อารมณ์แบบโดนแบบโดนแบบโจมตีตายนี่เหรอ ไม่รู้อ่ะ สลัน damage อ่ะไม่รู้เหมือนกันมันคือพลังอะไรอ่ะสตาร์เลตนะ ฮะ คือยังไงเนี่ยลองตีดิ เออตี ตีมัดเปล่ามัดเปล่า มันเพิ่ม damage เหรอ <laughs> ไอ้ไอ้อันนี้คืองงจริง เออเอองงมากๆอันนี้คืออะไรมีซิกไอซิกไอซิกเซนไอ โอเคมาลอง ดูผม ผมลองไปตีตัวปกติ อะไร เอ้ยไม่ไม่ดีครับพี่โอเขาตีเขาตีแรงดีกว่า ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหลโอ้กันได้ แบทแฟตแบ็กอืมแฟตแบ็กแฟตแบ็กอืมแฟตแบ็กอืออือ อืออืออือแฟตแบ็กโอ้มัน อ่าเป็นตัวไปตัวไปตัวไป ต่อไปผมจะเลือกอืมมาฮิโตะป่ะมันคือตัวอะไรอะ มาฮิโตะคือ เอากำลัง <laughs> กำลังปรับปรุงอยู่แล้วจะให้เรื่องทำมะขามเปียกเหรอเนี่ยโอ้โหอ่าต่อไปต่อไปอ่าคาชิมุตัวอะไรวะ อ๋อไอตัวนั่นเหรอพลังสายฟ้าฟาดนะ ไหนพลังสายฟ้า สายฟ้า Lightning Start อืม Lightning Strike ไม่ <laughs> ไม่ช่วยเชียร์เลยแบบนี้ก็เลย คือ damage แรงขึ้นแค่นิดเดียวอะเพื่ออะไรอะไม่โคตรกระจอกเลยอะ Turn up the volume มันคืออะไรอะเปิดเสียงให้ดังขึ้นเหรอตาม โอ้ โอ้สุดยอดเลยพังแล้วเนี่ย เออเออพลังนี่ เออ เออมัน <laughs> อันช่วยให้ชีวิตผมดีขึ้นบ้างเนี่ย <laughs> อะไรวะนี่อ่าลองสู้ตัวตึงเป้งอ่ะ เออเด เออเอ้ย Lightning Strike เออเออ เออไม่ช่วยเก่งเลย ไม่โคตรกระจอกเลยมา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 ต่อไป ข้างล่างนี้จะหมดแล้วครับผมเหลือฮานามิกับอิชิโกริน่าจะเอาแล้วอิชิโกรินี่จำได้นึกว่ากี่โอเคเหลือแค่ไม่กี่อย่างครับผมเหลือแค่ซูกุนะกับโกโจแล้วก็มีฮานามินะครับผมซึ่ง ผมเนี่ยผมว่าเอาไว้ part หลังดีกว่าโอเคผมเลือกฮานามิดีกว่าเพราะนี่คือน่าจะไม่มีอะไรโอ้เยอะมากๆครับผมแค่นี้ คือเวลามีเนี่ยปล่อยลากฮะอย่างเดียวเอาจริงดิ อ่าปล่อยอ่าปล่อยลากปล่อยลาก ลาก <laughs> ลาก เอ่อ นั่นแหละครับ part นี้ก็จะประมาณนี้คือพลังมันก็แบบ นะ โอเค part หน้าเราไปเจอกับโกโจสุกุนะแล้วก็ดาโกดีกว่าเริ่มเพื่อจบคลิปคลิปหน้าครับผม อะไรก็ไม่รู้ในคาร์นี้คือเป็นพลังกระจอกกระจอกแล้วเลยครับผม <laughs> ดีนะว่าดีนะผมเนี่ยเอาพลังตัวเก่งไว้แบบหลายคลิปนะครับผม โอเค เจอไป part หน้าผม สู้ทำไมอะ ลากอืม